คราวนี้เรามาดูวิธีการตอนนะที่เขาสั่งลูกค้าสั่งครับนี่ก็ฝรั่ง สาลี่ทองไร้เมล็ดตัวนี้นะลูกค้าก็สั่งมาเยอะ นะแล้วเราก็ต้องรีบทำครับตัวนี้เราจะตอน จากกิ่งที่ประมาณนิ้วก้อยจนถึงหัวแม่มือนะครับอันนี้ว่าการตอนเราก็ดูข้อครับเขาจะมีตาอยู่นะสังเกตไหมฮะจะมีตาอยู่ นะมีตาอยู่ตรงนี้ครับเราจะฟันใต้ตานี่ประมาณครึ่งเซนครับ
อืม ครับ
นะฟันแล้วก็บิดฟันให้ให้ให้ทั่วนะครับ
ครับ
นะใช้อุปกรณ์ในการการฟัน ห่างกันประมาณหนึ่งนิ้ว
อืม
นะห่างประมาณหนึ่งนิ้วแล้วก็เอาครีมตัวที่เราทำไว้เนี่ยนะครีมตัวนี้ก็ใช้เงินวงเงินแค่ห้าบาทเองซื้อ ครับนี่เราต้องขูดเวลาขูดเราขูดลงนะครับเราขูดลงถ้าเราจะขูดขึ้นเราต้องเอาเอา หัวมือเรากั้นไว้
ครับ
นะกั้นไว้เพื่อไม่ให้โดนปากแผลถ้าโดนปากแผลแล้วเขาจะไม่ออกครับจะออกมันจะแผลปากแผลมันช้ำเราขูดลงครับเนี่ยเราขูดลงแบบเนี้ย
อ๋อมันต้องขูดลง
เราขูดลงครับ
อ๋อ
ขูดขูดลงเพื่อเพื่อไม่ให้ปากแผลก็ช้ำ
อ๋อ
ใช่ไหมเราขูดลง
ครับครับ
เนี่ย เราขูดลงครับ
อืม ครับ
คือแล้วปากแผลไม่ช้ำแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาน้ำยาประสาน น้ำยาเร่งราก
ครับ
น้ำยาเร่งรากนี้เราทำเองโดยที่ประหยัดสตางค์ครับเราไม่ต้องไปซื้อไอ้น้ำยาที่เขาขาย
อืม
ตามท้องตลาดนั่นขวดหนึ่งเจ็ดแปดสิบบาทนั่นเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์อันนี้เราใช้ผงชูรสนะผงชูรสหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนแกงเราเนี่ยครับ
อันนี้คืออะไร ครับ
หนึ่งช้อนแกงแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนี่จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ กะปิ
อืมอืมสามอย่าง
นะแล้วก็ปีอีกอย่างหนึ่งสามอย่างครับสามอย่างทาเวลาทาทาเข้าไปทางนี้นะฮะขึ้นทาขึ้น
ครับ
เพราะว่าหนึ่งตัวยาเขาจะเข้าไปอยู่ในในในซอกของเปลือก นะของผิวของผิวเนี่ย
อืม รากมันจะออกจากข้างบนเนี่ยนะครับ
ฮะฮะมันจะออกจากข้างบนรากจะออกจากข้างบนนี่นะครับไม่ได้ออกจากข้างล่างออกจากข้างบนนะเราก็ทาจากตรงนี้
ครับ อ๋อ ครับ
หลังจากนั้นแล้วเราก็เอา ตุ้มตุ้มเนี่ยเราทำด้วยจากขุยมะพร้าวที่เรา เราแช่ไว้เราหมักไว้
ครับ
เราหมักไว้จนเขา เขาจนที่ว่าเขาเขาอมน้ำเรียบร้อยแล้วครับผ่ากึ่งกลางครับ นะเรากลุ่มที่ให้ได้อยู่กึ่งกลางครับอันนี้กึ่งกลาง
ครับ อืม
กึ่งกลาง กึ่งกลางนะครับนี้อยู่กึ่งกลางเราก็จะมัด นะมัดด้วย ตอก
ครับ
นะทำไมเราจึงต้องต้องมัดท่อนช่องกลางก่อนเพราะว่าหนึ่งเราต้องการให้ปากแผลนั้นกระชับ นะกระชับ
ครับ
กับขุยมะพร้าว นะปากแผลกระชับกับขุยมะพร้าว แล้วเราจึงมามัดนะช่วงล่างหรือช่วงช่วงบนก็แล้วแต่เราตามที่เราถนัด แต่ถ้ามัดสองปอนเนี่ยการมันออกมันจะออกช้ากว่ากำหนด
ครับ
นะ
อืม
ถ้าเรามัดสามปอนเนี่ยมันจะออกเร็วครับนี่ระยะเวลาเราใช้ยี่สิบเอ็ดวันเองในการออกราก
อืม
นะยี่สิบเอ็ดวัน
อืม
ครับอย่างตัวนี้ครับ
ครับ
ก็เสร็จสิ้นแล้วครับตัวนี้แค่นี้ก็เสร็จสิ้น
ครับ